สบายดีพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องไปเอาอีเท่าเนาะ
เอาอีเท่า
สี่คน
เอาอีเธอเอาอีเธอ
หาเอาอีเท่า
บ้านเขาเอิ้นอีเธอ
บูชิได้หรือบ่ ทางไปกับคนข้างแบบ อือหือ คันขี่รถนี่เหาะเลยแหละเหาะตำตำขี้ตม
แป้น เจ็บ เต็มแต่กาแป้นดิ
แฟนแต่มันขี้ตม
ไปเอาที่ใช้ นี่ไปเอาตามเด้
หน้าเท้าหึน บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีไปเบิ่ง
หนาโห หนาไทย หนา เตะต้มเขาแม่
เอาไป นี่พี่น้องมาฮอดเครื่องทางแล้วฮอดข้างหน้า นี่ก็ชวนกับโพดเขา พักไปไง โพดไงเลย เส้นเขา เอาสิขามหวยไปผากพุ่น จังฮอด เราต้องได้ขามหวยไปอีก ถึงจะฮอดงามเลยพี่น้องเขา
เออ
ให้ งามอะไรเขา แต่ตรงไห้ทุ่งหน้าแถวนี้ ปูนทำทางไป หอดห้วย มันจะข้ามไปผาปูน ฝนตกเมื่อคืนมาแห้งๆน้ำมันเลยขุ่น ไปทางใดแล้ววะ บ่เห็นก้อนหินทาง น้ำลึก แน่ หัวผู้ใด งั้น กลางหน้ามองหันแหละมองวิทย์งัวไป โอ้หน่อไม้เลย โอ้อยู่เร็วอยู่ ห่วยห่วย เย็นที่ตื่นแน่หัวตัวนี้ หยาน นี่ งามเนาะนี่ดิ
เออนะเจ้าบ่มา
งามมาเลย
เอา
นี่ เขียว
ตาย
ๆแห้งลายพี่น้อง เห็นไหม เขียว มันเกิดตามป่าเขา ของน้ำดีโด
งามเลย
พี่น้องตัวตัวตัว อืม งามมาเลยสีมันคือเข่าเลย เอามาเป็นจับด้วย งามมาเลย เอาเอาเอา โอ้มีถั่วเมดเด้พี่น้อง มองเขียวเขียวเขียว อืมงามมาเลย คนเอากับพ่องามไอ้คืองามคือกันเด้ คนหนึ่งไปเบิ่งเขาหาเขาหน้าเนาะยังเหลือแต่สามคนเอ้ยน้อง เอารุดให้แน่
งามไม่ได้พี่น้อง ขอใส่ไปต้องนี่แหละ อยากเอาของเขา
บัดหลางจังใช้ นี่ โคตรเขียวเลย
ขวดเริ่มได้ไปเริ่มมา
เขาสิได้พักไม่ใช่แหละ
ลง
ลงดอกมันสิคุณถ้าเอาแถวเทิงนี่ก่อน
พักอะไร
อีงามมาเลยดูดิ แต่งามเอ้า ออกเดินทางปลายมันบ่อยงาม นู่นปลายขี้ดินฮะเด้ อ้าว ป๊าดงามดี เท่านี่พี่น้อง เท่าไหม ใครเท่าผมหันมันจะฮึกๆแล้วก็ปั่นหน้ามันจะบอสมัดได้พี่น้อง อันนี้มันจะสมัดจะได้ขี้ไหลเขาก็เลือกออกนะพี่น้อง แบบคัดคัดแยกออกจากตอนตอนนี้เลย ทำดีๆหน่อย เราจะการมียอกเยาะกันนะครับ มันก็มีถั่วเมดนี่ นี่แห้งเขียวมองนี่ น่ะ ก็งามอยู่ ว้าวคือเป็นจุดวินะ
น้ำมันก็
จะน้อยจังโล่งผุนลายอะไรอืมงามอะไร เมื่อเมื่อคอยจับเบิ่ง นี่เนาะ งาม
แม่เอาพักก่อนนะ เอาไปหน้าบ่เนี่ย นะ
งามดี
มันแม่นลงเอาไปที่แกนี่พี่น้อง อื้อหือข้าวใบข้าว
ใบเขาก็น้อยเดียวมันบ่ค่อยมีขี้ดินเนาะน้ำมันแบบน้ำมันระบายออกเลยพี่น้อง น้ำกลางหน้านี่ มันระบายออกไปเลยก็งาม เขียว ปั่นน้ำมันก็จะออกแห้งๆแบบนี้ มันมีสองแบบอีเท่า งามมะลิพู <laughs>
ยังคือแต่เขา
ลงกลางหน้าเลยจะเบิ่งเขาก็เพียงเอิก งามมะลิเขา เบิ่งรอบๆเขางามแห้ง นี่ก็สวนข้าวโพดเขาปลูก วิทย์จากสวนข้าวโพดนี่ก็เป็นสวนมันแล้วก็ไห่อยู่พูนไปหลอกกระเทียมเลยเนาะ บอกว่ามีกระเทียมเลย
โอ้ ย โอ้ย หอยบริมีนั่น
หอยบ่มีเขาเอาดุ อยู่ในน้องจนเมิด
ขาดหน้าติ
ฮะ
ขาขามาเลย
อ่าบ่หลอกก็บ่หลอก
ยาว ยาว ยาวไว้นี่
ยางเมื่อเลยบัดเมื่อ
ยาวไป
นี่ลึกลง กระปูก็บ่เห็น มีแต่ไห่เทิงนี่บ่มีไห่เทิงตัวนี้ ตัวนี้มีงามมะลิไห่นาตัวนี้ นี่ก็งาม ลาบอันแบบตำหองไปเลยนี่หองน้ำนี่ งาม น้ำมันบ่เคยขาดเลยนี่ งามแห้งพี่น้อง เขานา นี่พี่น้องได้หลายเติบเลย หามาสักพักหนึ่งแล้ว งาม
มือ
โอ้ แม่น เขียวๆ ออกกกเข้าแล้วก็ เมื่อล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง ทางกลางบอกงามนี่ ปลอด งามเลย เบิ้ง มูยเก็บเอาคือบ่เพื่อเขาแน่ ว่าซะ
จะพูด
อืมว้าวอยู่เพื่อนก็มี
อยู่เหือนก็มีงามอะไรงามเติบเขาเขา
สมพอดี
เขาเขางามเติบ บ่ได้อายจะให้งามก็ให้ บ่งบ่มีนะปล่อย
คือบ่เด็ดมา
ตาโหนะ
ให้พะวงเจ้า
อืม
ฮะ
บ่จัก
ผักบกตัวเองยังบ่ประจักพี่น้องเอ้ย
บ่เขาบ่จักว่าเจ้าอยากได้
เหรอ
เจ้าบ่บอกขอเก็บมาเพื่อก็เลย
ยกขึ้นยกขึ้น
เก็บมาเพื่อได้ตัวใบหนึงเขาก็บ่ได้เก็บ
ยกขึ้นยกขึ้น ไล่บ่อยู่ฮะ เยอะไหม
ติ๊กซาวโมง
ยกยก จะถือไม้ลงไปนำบ่
ได้ไหมเนี่ย
แบบถนัดแบบใดก็เอาแบบนั้นเลย
ไม่เห็นแล้วแบบแก้มันอันนี้
อืม งามมาเลย
พอปะ
พ่อก็พ่อ เอามาเกิบเด้อ นี่เขาก็ได้ลายเติบเลียว พอแล้วมึงอะ กึบกึบ
ลายเลย
โอเค
นะ
กาสิปิด
อันเขาผักน้ำเพปกติ
คลิปเลยเด้อพี่น้อง ได้สำนี้แหละ แล้วก็ว่าไลฟ์เติบแหละมาแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่ง ฝากติดตามช่องสาวสล็อตให้แหน่เด้อกดไลค์กดแชร์แหน่บาย